มารับกลับบ้าน
There is no holding back from it. There is no
โคตรตึงเลย
It's only living inside of your head. Don't you let it come crashing
เพลงโคตรเกอร์
One day we can
freefire
lose our minds.
freefire เพลงมาจากเสียงเกมเลย ทำไมมันไม่เข้าสักทีอ๋อนี่ไง มา คิดว่าจะให้รอนาน โอ้เข้าไวมาก การนักฆ่าเจ้าอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ ปรับสุดแล้วนั่นเนี่ย อ๋ออะไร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  อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยังไง อุ๊ย ตัวซ้ายมากระโดดตบ โอ้โหย ไม่โดน พรุ่งนี้มาอีกแล้ว โอ้ย การตั้งค่าเนาะ โอ้โหย ทำไมมันชอบเด้งวะ ชอบการตั้งค่าเนี่ย ไม่ตาย
Double kill.
โอ้โห แอคอะ ไม่ได้โหลดชุดเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย สกินปืนก็ไม่ได้โหลดเพื่อ เดี๋ยวมันเต็มที่กันโหลด เข้าใจไหม เป็นอะไรกับการตั้งค่าวะเนี่ย เป้าล็อกเลยอะครับน้องๆ มานี่มานี่ เอา อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอาคนเดียวเลย
First blood.
เออเออ เออ สวยสวย ชุบมีปลีด โอ้โห เฮ้ย สวย เอา ไอ้เชี่ย โอ้โห
Double kill.
เดี๋ยวนะ 3 นาทีแล้วยังไม่ได้สักช็อตเลยโอ้ อื้อหือ หัวแตก
First blood.
โอ้โห ไปแล้วจ้า ไปแล้วไอ้เชี่ย โอ้ย ไปแล้ว ไม่ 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 ไม่ไม่
Double kill.
ไม่หรอก ก็เราไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่ได้อยู่ อยู่ห้องนู้นซะหน่อย อืม โอ้ย อื้อหือ อยู่ข้างในเหรอ โอ้โห ไปยิงตัวซ้ำทำไมวะ
First blood.
โอ้โห โอ้โหยิงมันยิงมัน
Double kill.
โอ้ มาดับเบิลโอ้โห เออสวย สวยสวยสวย
คนเดียวเป็นคนจริง บิ๊กยังลืมปะ
ฮะ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่ได้แดกหรอกครับฮัลโหล
Blood.
มันเออหรอ ตายแล้วหรอ หลังหลังหลัง โอเคเหรอ ตาได้แล้วเหรอ
เออมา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  ดูดของรอ
ได้เลยบิ๊ก
เน้นเน้นแรงเถือก โอ้ยเนอะ โอ้โหย บอกเพื่อนมันอยู่ด้านบนนั่นแหละ เออสวย สวยว่ะโคตรตึง เกมแรกผ่านไปต่อไปเกมสองจนตอนนี้แม้ก็ไม่กด
นี่ไงเราเข้าได้แล้ว
ลืมปิดไมค์ครับผม ไปต่อยาวๆ ไปตาแรกโคตรจบนานมาก
คุณเจ็ดเข้ามาเยอะมากเลย
อืม
แล้วนะ
อีโอสิ
ก็ต้องเรียนของทุกคน
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ตายยังไงอ่ะ
First blood.
มันบิ๊กเจ็บแล้ว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Double kill.
เรียบร้อย ฮะ
เอ็งมันอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ไหนวะ เอ้า เรียบร้อยแล้วเหรอ กูบอก8 โมงเก็บโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ ตัน เดี๋ยว
นี่เราชื่ออะไรอะรู้เลย
สักครู่ตอนนี้เสร็จก่อน อืม อ๋ออ๋อ แล้วก็ แป๊บนึงเดี๋ยวตานี้จบแป๊บ เก็บคนแรกเลยเนาะ
ไม่มีใครอยู่เลยเฮ้ยอย่าเข้าเมื่อกี้บอก
อ๋อ โอ้ย โอ้ย หืมไม่มา มันจะมาแน่ก็มันเป็นตัวไอ้นี่เลยแหละ
First blood.
มันเป็นตัวที่ทำให้พวกเราเสียต้องกักตัวโอ้ เปล่า มันไปใกล้กับ ใครนะ ไอ้นั่นวะ
แต่ว่ามันอยู่ใกล้ติน ตินที่อยู่ใกล้ไอ้
กูก็ไม่ได้เปิดแมสคุยกับมันซะหน่อยโอ้ย เออ เสี่ยงสูงหมายถึงเปิดแมสคุย
Double kill.
อยู่บนหลังคานะ
เออกูไม่ได้ไปกินกับตินเนาะมันไปกินกับพวกนั้น
ไอ้วอลบัง เอาระเบิดแหละ
โอ้ยยิงไม่โดนสักที
ไม่มี
หัวแตก
Double kill.
ตายสักทีแม่งเอ้ย ดึงหัวตึงๆตายท้ายแล้วใช่ไหม ฮะ โอ้ยโอ้ย อ่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยนั่นแหละ นั่นแหละสวย ทำไมอ่ะ ใคร ใครเขาบอกให้มาเอ้ยใครไอ้นั่นไม่ใช่เมื่อกี้ใครโทรมา อ๋อเหรอ แล้วใครติดอ่ะ โอ้โห
First blood.
โอ้ย
Double kill.
โอ้จบ easy จังวะ ไป ก็สำหรับนี้ขอบ๊ายบาย